สวัสดีค่ะ มาพบกุ๊กไก่นะคะ วันนี้กุ๊กไก่จะพาพี่ๆมาชมรถสวยๆอีกแล้วนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น Stormtrak ขับสี่นะคะ ติดจานเบรกด้วยนะคะ พี่ๆค่ะคันแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ดูรอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้ว่าเราติดอะไรบ้างนะคะ บอกได้เลยคันนี้แต่งได้โหดมากๆเลยนะคะสำหรับ Stormtrak สี่คูณสี่นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเราแต่งอะไรบ้างนะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ ฟอนต์หนังสือ Ford นะคะทำเป็นสีดำด้านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟด้านหน้าจะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะกันชนด้านหน้าลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกันชน ชุดเหล็กของ Hamer รุ่น King Series นั่นเองนะคะ มาพร้อมด้วยตัวห่วงลากจูงตรงนี้นะคะ สีแดงๆหรือสีส้มๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างค่ะติดตั้งแผ่นกันกระแทกนะคะ ตัวนี้ป้องกันหินดินทรายกระเด็นเข้าห้องเครื่องนั่นเอง ด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างซึ่งหล่อสุดๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คิ้วล้อขนาด หก นิ้วค่ะ แบบสีดำด้านนะคะ ตัวนี้แบบเรียบเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กยางกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นยาง oversize เลยนะคะ ยาง สามศูนย์ สามศูนย์ห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยางโตโยต้าค่ะ เป็นยาง อาร์ ที วิ่งออฟโรดได้พื้นราบได้นะคะ ตัวนี้แม็กเป็นแม็กโฟร์มิ่งกันวายสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ข้างในค่ะโหดมากๆเลย ติดตั้งจานเบรกขนาด สิบเก้า แซด นะคะ ตัวนี้จานเบรกเป็นงาน custom นะคะ ตัวนี้เซาะร่องให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัวคาลิปเปอร์ค่ะเลือกเป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้นะคาลิปเปอร์ตัวนี้ก็เลือกได้อยากจะได้สีอะไรก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะคันนี้ยกถึงสามนิ้วเลยนะคะโหดจริงๆนะคะ ยกถึงสามนิ้วเลย ติดตั้งปีกนก เพิ่มเติมนะคะ ติดตั้งปีกนกปรับองศานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะก็มีติดตั้งตัว โช้คด้วยนะคะ โช้คเป็นของตัว Profender นั่นเองนะคะ ขนาด สองจุดห้า ของ โอ อี เอ็ม นะคะ ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยนะคะสำหรับตัวโช้คนะอ่ะตัวไหนอีกนะคะ ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวราวหลังคาตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะราวหลังคาสามารถปรับไขว้ได้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ฟิล์มกรองแสงติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะอ่ะด้านนี้อีกอันนึงค่ะ เปิดเปิดก่อนนะอ่ะบันไดด้านข้างค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นบันไดเหล็กไฟฟ้าของ Hamer นั่นเองนะคะ แบบนี้คือแบบมีไฟด้วยนะคะ บันไดเหล็กมีสองรุ่นนะพี่นะ แบบมีไฟกับไม่มีไฟนะคะอ่ะมาดูส่วนท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ ส่วนท้ายตัวนี้นะคะเป็น roll bar นะคะของ Hamer รุ่น Warrior Plus นั่นเองนะ แบบแขนยาวถึงปลายหลังข้างหลังกระบะเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งได้จัดเต็มสวยมากๆเลยนะคะอ่ะ ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นะคะ ข้างหลังจะแคบหน่อยนะคะ พี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนท้ายกันบ้างเนาะ ส่วนท้ายตัวนี้นะคะ ตัวฝาปิดท้ายค่ะฟอนต์ F O R D นะคะทำเป็นสีดำเงาเลยนะคะ ใต้โลโก้ Ford นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ก็อักษรคำว่า Ranger ค่ะ เป็นอะคริลิกสีดำตัวนี้นะคะ เปลี่ยนสีได้นะ อยากจะได้สีอะไรก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะชุดเหล็กนะคะของรุ่นอของ Hummer นะคะ เป็นรุ่นของ Nova นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็มี ไฟส่องป้ายทะเบียนทั้งสองด้านเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ สามารถใส่ตัว ปากนกแก้วหรือว่าหัวบอลนะคะ ไว้สำหรับลากจูงรถลากจูงเรือได้เลยนะคะอ่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ หรืออยากจะดูแนวการแต่งของรุ่นนี้นะคะ ก็แจ้งกันมาได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Stormtrak ขับสี่นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจรุ่นนี้หรือสนใจรุ่นไหนรถยนต์ Ford ติดต่อกุ๊กไก่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สี่ ห้า นะคะ หรือติดตามทางเพจ Ford พระนคร by กุ๊กไก่นะคะ วันนี้กุ๊กไก่ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย